จินตนาการภาพตอนเช้าวันหนึ่งในกรุงเทพมหานครที่แดดส่องสว่างแต่ไม่มีฝนตกแต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจมากขึ้น คุณรู้หรือไม่ว่าข้อมูลสภาพอากาศแบบนี้สามารถบอกได้ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมกำลังใกล้เข้ามาหรือเปล่า และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป การรายงานอุณหภูมิและความชื้นไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่เป็นสัญญาณเตือนสำหรับชีวิตประจำวันของเราในเมืองใหญ่ เช่นนี้มาดูกันว่าเรื่องราวนี้จะนำเราไปสู่อะไรบ้างลองคิดดูสิถ้าสภาพอากาศแบบนี้เกิดต่อเนื่องมันอาจเป็นเรื่องที่น่าสนใจหรือแม้แต่ก่อให้เกิดการโต้เถียงเกียร์ ยั่วกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้เลยทีเดียว ก่อนอื่นมาดูข้อมูลสภาพอากาศปัจจุบันในกรุงเทพมหานคร กันเถอะเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มีกลุ่มฝนปรากฏในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเลยอุณหภูมิที่วัดได้จากสำนักการระบายน้ำอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และความชื้นสัมผัสอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าอากาศค่อนข้างร้อนและชื้น พอสมควรเหมาะสำหรับการเดินทางหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งแต่สำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเช่นโรคหอบหืด หรือผู้สูงอายุอาจต้องระวังเรื่องอากาศร้อนนี้เพราะอาจส่งผลต่อสุขภาพได้ง่ายๆนี่คือข้อมูลจากศูนย์ป้องกันน้ำท่วมก่อน กรุงเทพมหานครที่ทำงานอย่างหนักเพื่อปกป้องชาวกรุงเทพจากภัยธรรมชาติต่างๆเช่นน้ำท่วม หรือพายุใหญ่ ตัวอย่างเช่นในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาศูนย์นี้ได้ช่วยเหลือประชาชนจำนวนมากด้วยการแจ้งเตือนล่วงหน้าทำให้หลายคนสามารถเตรียมตัวได้ทันและลดความเสียหายลงได้มาก ตอนนี้มาดูส่วนเมนูนำทางของเว็บไซต์ กรัน ดอท คอม กัน ซึ่งเป็นแหล่งข่าวสารที่ครอบคลุมและอัปเดตอยู่เสมอเหมือนกับเพื่อนที่พร้อมแบ่งปันเรื่องราวน่าสนใจในชีวิตประจำวันเริ่มจากหน้าหลัก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช ที่เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการค้นหาข่าวสารทั้งหมดจากนั้นทันเหตุการณ์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช today สแลช สตาร์ท เท่ากับศูนย์ จะพาคุณไปสู่ข่าวล่าสุดที่กำลังร้อนแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาคใต้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช เซาท์ หรือภูมิภาคอื่นๆ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช โลชั่น ที่ช่วยให้คุณเข้าใจสถานการณ์ในพื้นที่ต่างๆให้ ได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นและยังมี online section เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช online section สำหรับข่าวออนไลน์ที่ทันสมัยบันเทิง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช entertainment เพื่อผ่อนคลายหลังจากอ่านข่าวหนักๆผู้จัดการรายวัน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช daily ที่ให้ข้อมูลเชิงลึกในรูปแบบหนังสือพิมพ์ดิจิทัล คอลัมนิสต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช คอลัมนิสต์ เพื่อมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญและละคร เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช ดราม่า สำหรับข่าวบันเทิงที่สนุกสนาน นอกจากนี้ยังมี Sys Review เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช sys review ที่เน้นธุรกิจและรีวิวทางเศรษฐกิจ Cyberbiz เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรัน ดอท คอม สแลช cyberbiz สำหรับโลกดิจิทัลที่กำลังเติบโตผู้จัดกวน https colon slash slash gralan com slash j ที่นำเสนอเรื่องราวแปลกๆ หรือน่าสนใจ Good Health Well-being https colon slash slash gralan com slash good health เพื่อสุขภาพดีและความเป็นอยู่ที่ดี Green Innovation เอส ดี https colon slash slash gralan com slash green innovation ที่พูดถึงนวัตกรรมสีเขียว และการพัฒนาที่ยั่งยืน Management เอช อาร์ https colon slash slash gralan com slash management สำหรับผู้บริหารและการจัดการทรัพยากรบุคคล เอ็ม จี โอ Life https colon slash slash gralan com slash live เพื่อไลฟ์สดที่ดึงดูดสายตา Infographic https colon slash slash gralan com slash infographic ที่แปลงข้อมูลให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น และยังมีหมวดหมู่ย่อยๆ อีกมากมาย เช่นการเมือง https colon slash slash gralan com slash politics ท่องเที่ยว https colon slash slash gralan com slash travel กีฬา https colon slash slash gralan com slash sport ต่างประเทศ https colon slash slash gralan com slash around special school https colon slash slash gralan com slash special school เศรษฐกิจ ธุรกิจ https colon slash slash gralan com slash business จีน https gralan com slash china ชุมชน คุณภาพชีวิต https colon slash slash gralan com slash อาชญากรรม https colon slash slash gralan com slash crime motoring https colon slash slash gralan com slash motoring เกม https colon slash slash gralan com slash game วิทยาศาสตร์ https colon slash slash gralan com slash science S M E https colon slash slash gralan com slash S M E หุ้น https colon slash slash gralan com slash stock market อินโดจีน https colon slash slash gralan com slash indochina กองทุนรวม https colon slash slash gralan com slash mutual fund celeb online https colon slash slash gralan com slash celebonline fact check https colon slash slash gralan com slash fact check ญี่ปุ่น https ไม่ง่าย gralan com slash japan new หนึ่ง https colon slash slash gralan com slash new หนึ่ง และ go to manager https colon slash slash gralan com slash go to manager ที่ช่วยให้คุณอัปเดตข่าวสารได้ครบถ้วน สำหรับผู้ที่สนใจข่าวพิเศษเพิ่มเติมได้จาก Positioning https colon slash slash positioningmag com slash ผู้จัดการ สามร้อยหกสิบ http colon slash slash www go to manager com slash ผู้จัดการรายวันฉบับ พี ดี เอฟ https colon slash slash digital gralan com slash และ power up https colon slash slash powerup com slash ซึ่งแต่ละแห่งล้วนมีเนื้อหาที่น่าสนใจ และมีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นการตลาดทักษะการจัดการหรือการพัฒนาตนเอง อย่าลืมติดตามข่าวสารผ่านทางไลน์และดาวน์โหลด เอ็ม จี โอ Online Application เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญใดๆ นอกจากนี้ยังมีช่องทางติดตาม เอ็ม จี โอ Online อื่นๆ อีกมากมาย ในส่วนของเงื่อนไขการใช้งานเรามีนโยบายความเป็นส่วนตัว เอช ที ที พี เอส colon slash slash grlan dot com slash privacy policy นโยบายการใช้คุกกี้ เอช ที ที พี เอส colon slash slash grlan dot com slash cookie policy ข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการ เอช ที ที พี เอส colon slash slash grlan dot com slash terms condition นโยบายการใช้ข้อมูล Facebook เอช ที ที พี เอส colon slash slash grlan dot com slash facebook data policy เกี่ยวกับเรา เอช ที ที พี เอส colon slash slash grlan dot com slash about us และติดต่อเรา เอช ที ที พี เอส colon slash slash grlan dot com slash contact us เพื่อให้มั่นใจว่าการใช้บริการของคุณปลอดภัยและโปร่งใส ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์สัญลักษณ์ลิขสิทธิ์ สองพันสิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า grlan dot com all rights reserved สำหรับโครงสร้างข่าวสารเริ่มจาก หนึ่ง หน้าหลัก เอช ที ที พี เอส colon slash slash grlan dot com slash สอง ทันเหตุการณ์ เอช ที ที พี เอส colon slash slash grlan dot com slash today slash start เท่ากับ ศูนย์ สาม breaking news เอช ที ที พี เอส colon slash slash grlan dot com slash today slash หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า slash start เท่ากับ ศูนย์ สี่ อื่นๆ เอช ที ที พี เอส colon slash slash grlan dot com slash today slash หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า slash หนึ่งสองศูนย์สาม slash start เท่ากับ ศูนย์ และเพื่อสรุปข้อมูลสภาพอากาศอีกครั้ง สภาพอากาศกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มีฝนตกอุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ความชื้นสัมพัทธ์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรายงานของศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียง ในยุคที่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแบบนี้ในช่วงฤดูหนาวจะเป็นสัญญาณเตือน หรือเป็นเรื่องปกติ บางคนอาจโต้แย้งว่ามันเป็นผลจากกิจกรรมมนุษย์ที่ส่งผลต่อโลกแต่คนอื่นๆ อาจเห็นว่าเป็นวงจรธรรมชาติไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรเราชักชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นในส่วนคอมเมนต์ คุณเห็นด้วยกับการตีความนี้หรือไม่ หรือมีมุมมองอื่นๆ ที่อยากแบ่งปัน มาถกเถียงกันเถอะ